สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร้อยแปดสาระอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้แอมก็ได้นำภาพบรรยากาศการทำฉากปัจฉิมมาฝากเพื่อนๆกันเพื่อจะเป็นไอเดียและนำไปใช้ในการจัดงานของเพื่อนๆนะคะ ก็อันนี้ก็คือพื้นที่การจัดฉากของเราในวันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะทำการตั้งโครงฉากก่อนนะคะ ซึ่งการตั้งโครงฉากนั้นจะค่อนข้างยากนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ในการตั้งโครงฉากค่อนข้างแคบนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุฝนทำให้เราต้องยึดโครงฉากของเราดีๆนะคะ ก็เราก็มีการเทียบนะคะว่าเราจะใช้ความสูงเท่าไหร่ คือลักษณะการตั้งโครงฉากวันนี้นะคะ แอมจะออกแบบเป็นซุ้มนะคะ ซุ้มลอดนะคะ มีโครงลอดตรงกลาง แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นฉากสำหรับใช้ถ่ายรูปได้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็มีการปรับตั้งโครงฉากนะคะเอ่อเนื่องจากว่าวันนี้มีแต่สุภาพสตรีนะคะที่มาช่วยงานนะคะ ก็ยกของหนักนะคะ ก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ก็ช่วยกันยกมาทับโครงฉากของเราไว้นะคะ เพื่อความแข็งแรงทนทานของโครงฉากของเรานั่นเอง เนื่องจากว่าตอนทำนี้ก็แบบลมค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ ก็หลังจากที่เราอ่า ปรับระดับนะคะ แล้วก็ตั้งโครงฉากแล้ว เราก็จะใส่คานบนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโครงฉากที่สามารถหาซื้อได้นะคะ ก็คืออันนี้แอมซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ก็คือโครงฉากที่เห็นตรงกลางนะคะ สำหรับโครงด้านข้างนั้นก็คืออันนี้แอมทำเองนะคะ ก็คือซื้อเหล็กมาทำเอง โครงฉากของแอมนะคะ แต่ละอันก็คือจะสามารถถอดประกอบได้นะคะ เนื่องจากว่าสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะคะ แต่ว่าเวลาตั้งโครงฉากที่อยู่กลางแจ้งนะคะ ก็คือต้องแบบ เราต้องหาตัวเสริมแล้วก็ตัวช่วยยึดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตั้งโครงฉากเสร็จแล้วนะคะ คือบางช่วงบางตอนของวันนี้แอมอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เนื่องจากว่าบางทีก็ตั้งกล้องนะคะ แล้วก็ลืมนะคะ <laughs> ลืมกดถ่ายแล้วก็เพลินกับการทำงานนะคะ ก็บางทีก็จะไม่ได้เก็บภาพบางช่วงบางตอนมาฝากนะคะ แต่ก็โดยรวมแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานของเราในวันนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะคะคานบนของโครงซุ้มนะคะ แอมจะใส่คานเพิ่มไปอีก อีกหนึ่งอันเพื่อรองรับน้ำหนักของแผงดอกไม้ของเรานะคะ ถ้ามีแค่คานเดียวนะคะ เวลาเรามัดนะคะ แผงดอกไม้ติดกับคานบนเนี่ย มันจะทำให้หน้าของแผงดอกไม้เรานะคะ คว่ำลงด้านล่างซึ่งจะไม่สวยงามนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามแอมเข้ามาเหมือนกันนะคะ เวลามัดดอกไม้ทำไมหน้าดอกไม้คว่ำลงนะคะ หรือว่าดอกไม้ไม่ไม่อยู่ทรงนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าดอกไม้เรามีน้ำหนักเนาะ เราต้องมีคานรองรับด้านล่างนะคะ ถ้าผูกกับโครงด้านบนเพียงอันเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ดอกไม้ก็จะอ่ากลับหัวลงมาด้านล่างนะคะ ซึ่งก็จะไม่สวยงาม อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าโครงฉากของเราก็จะเป็นแค่โครงเดียวนะคะ หลังจากที่แอมติดแผงดอกไม้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนแอมก็จะเพิ่มความสวยงามนะคะหรือว่าทำให้โครงฉากของเราดูมีมิตินะคะดูผิวไหวนะคะแอมก็จะใช้เป็นกล้วยไม้นะคะเข้าไปแซมนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าความสวยงามของกล้วยไม้นะคะเวลาที่ลมพัดนะคะเขาจะขยับได้นะคะอย่างนี้เลยนะคะก็วันนี้อย่างที่บอกนะคะลมค่อนข้างแรงนะคะก็ลมมาเป็นช่วงๆนะคะอ้อลืมบอกไปนะคะเพื่อนๆวันนี้แอมจะใช้ผ้าน้อยมากเลยนะคะสำหรับการทำฉากเนื่องจากว่าเป็นฉากในที่โล่งนะคะเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกคือลมพายุฝนนะคะแอมจะใช้ผ้าฉากด้านข้างนะคะที่เป็นฉากถ่ายรูปนั้นแอมจะใช้เป็นพลาสติกกันน้ำกันแดดสีขาวนะคะซึ่งแอมก็ซื้อมาจากแอป Lazada นะคะก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเป็นพื้นที่โล่งอย่างนี้ถ้าเราใช้เป็นผ้าอย่างเดียวนะคะก็คือถ้ามีลมพัดหรือพายุอย่างเงี้ยค่ะผ้าเขาก็จะปลิวสะบัดนะคะซึ่งเราจะดูแลยากมากเลยนะคะแอมก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้ผ้าพลาสติกนะคะแทนนะคะก็ทำให้เวลาลมพัดแรงๆนะคะเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะก็อันนี้คือช่วยได้เยอะนะคะถ้าเพื่อนๆอยากนำไปใช้ก็สามารถหาได้ดูตามแอป Shopee หรือ Lazada นะคะก็ราคาไม่แพงนะคะตอนแอมซื้อมาซื้อมาที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็ขนาดสี่คูณสองเมตรแล้วก็แถมขนาดสองคูณสองเมตรมาหนึ่งผืนนะคะก็ได้เอามาใช้งานนะคะก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้หลายงานนะคะหลังจากจัดฉากเสร็จเราก็สามารถเอาไปคลุมรถหรือว่าไปเป็นที่บังแดดที่บ้านได้เลยนะคะและอีกคำถามหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆถามเข้ามาบ่อยนะคะว่า เวลาติดตัวหนังสือเข้ากับฉากนะคะถ้าเป็นตัวหนังสือโฟมหรือป้ายโฟมนี่ใช้อะไรติดนะคะก็ขอตอบในคลิปนี้นะคะว่าเราจะใช้เป็นเข็มหมุดนะคะกลัดตัวหนังสือหรือปักตัวหนังสือเข้ากับผ้าของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะคะที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีตอนนี้แอมก็ทำการจัดดอกไม้ใส่กระถางแบบง่ายๆนะคะจัดแจกันแบบง่ายๆดอกไม้วันนี้ก็จะไม่ได้เลือกเยอะเลยค่ะจะเลือกใช้เป็นโทนสีออกแบบเข้มๆหน่อยนะคะก็จะเป็นสีแดงชมพูแล้วก็ออกสีส้มอย่างเงี้ยค่ะก็คือเพราะว่าเป็นงานปัจฉิมเนาะเราก็ต้องการความโดดเด่นนะคะตัวหนังสือนะคะก็แอมจะมีคลิปทำป้ายตัวหนังสือให้ดูนะคะเป็นการเขียนโฟมแล้วก็ตัดโฟมเหมือนที่แอมทำที่ติดอยู่บนฉากตอนนี้นะคะอันนี้คือเขียนเองด้วยเวลารีบด่วนนะคะเพราะว่างานที่ได้รับมาก็จะเป็นงานแบบด่วนๆนะคะเป็นเหมือนงานช่วยมากกว่านะคะไม่ได้ตั้งใจจะรับงานสักเท่าไหร่นะคะก็เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ค่อยได้รับงานข้างนอกนะคะสำหรับกระถางสีขาวที่เพื่อนๆเห็นนะคะตอนซื้อมามันไม่ได้เป็นสีขาวนะคะมันเป็นกระถางปั้นสีน้ำตาลธรรมดานี่แหละค่ะก็แอมก็เอาไปทาสีขาวนะคะเพื่อให้เพื่อให้มันเข้ากับงานที่เราต้องการใช้นะคะ ก็ทาเป็นซื้อสีทาสีขาวนะคะ มาทากระถางนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าแบบเป็นงานที่รีบใช้นะคะ ก็หาซื้อไม่ได้นะคะ ด่วนๆนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ แต่ปรากฏว่านะคะ เขาก็ใช้ได้ผลดีทีเดียวนะคะ ก็คือจัดออกมาแล้วก็ดูสวยนะคะ ดูเข้ากับงาน เข้ากับบรรยากาศนะคะ เพราะว่ากระถางสีขาวเนี่ย เขาจะไปได้กับทุกงานเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ถ้าซื้อเป็นกระถางธรรมดานะคะ แล้วก็มาทาสีขาวเอาเนี่ย จะประหยัดกว่านะคะ อันนี้ก็คือแอมแชร์ประสบการณ์นะคะ เผื่อจะเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหานะคะ หรือว่าอยากจัดงานในราคาประหยัดนะคะ ก็สามารถเอา เอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าการจัดกระถางของแอมในวันนี้นะคะ ก็คือมีดอกอะไรก็คือใส่ไปเลยค่ะ แค่คุมโทนสีให้อยู่ใน ในธีมที่เราจัดไว้นะคะ ก็คือเป็นโทนอย่างวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแดง สีชมพู แล้วก็สีออกส้มๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นดอกไม้ที่ใช้ก็คือจะเป็นโทนสีนี้ แล้วก็ปักเลยค่ะ ไม่คิดอะไรมากเลยนะคะ แล้วก็จะออกมาแบบเหมือนที่แอมจัดนะคะค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยจัดดอกไม้นะคะ หรือไม่เคยมัดผ้าเลย แล้วก็กลัวการที่จะลงมือทำเองนะคะ ดูจากคลิปของแอมในวันนี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ก็คือแบบจับจับมัดมัดนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็ออกมาดูดีเองค่ะเพื่อนๆ สำหรับแอมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ก็แค่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็อยากแบ่งปันไอเดียกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าในการที่แอมจัดฉากหรือว่าการทำงานของแอมนะคะ แอมก็จะเน้นให้แบบเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะ ด้วยราคาหรืองบประมาณที่ประหยัดนะคะ มีอะไรหยิบจับได้ที่สามารถเอามาทำ แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้เอามาทำได้นะคะ ในการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ย เพื่อนๆสามารถตั้งงบประมาณไว้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการจัดฉากนะคะ เพื่อที่เราจะได้จำกัดค่าใช้จ่ายของเรานะคะ ถ้าเราไม่จ้างออแกไนซ์เราก็ต้องหาวัสดุอุปกรณ์ในการจัดฉากเอง โดยการตั้งงบประมาณไว้นะคะ แล้วก็จัดหาวัสดุอุปกรณ์ให้อยู่ในงบประมาณของเรานะคะ เพื่องบจะได้ไม่บานปลายหากเพื่อนๆมีคำถามนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้หรือคลิปไหนก็ได้นะคะ ในช่อง YouTube ร้อยแปดสาระของแอม แล้วก็สามารถทักสอบถามพูดคุยกันได้ในเพจ Facebook นะคะ ชื่อ ร้อยแปดสาระนะคะ ชื่อเดียวกับชื่อช่องนี้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ที่สามารถตอบได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ